กว่าจะมาเป็นน้ำผลไม้สมูทตี้จะเป็นยังไง ไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้าทำความเข้าใจกันก่อนว่าเครื่องดื่มสมูทตี้นั้นเป็นเครื่องดื่มประเภทปั่นสดจากเนื้อผลไม้แท้ๆเข้าด้วยกันด้วยเครื่องปั่นที่ความละเอียดสูงเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่เนียนละเอียด โดยทางคิวมินซีเองก็เป็นหนึ่งใน SME รุ่นใหม่ที่เซเว่นเขาสนับสนุนและช่วยพัฒนาด้านสินค้าและบรรจุภัณฑ์ด้วย ซึ่งผักและผลไม้ที่รับมาจากเกษตรกรนั้นก็มีการปั่นให้ละเอียดแล้วก็ผสมตามสูตร พอได้ที่แล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพด้วยการวัดค่าความหวานค่า pH ก่อนให้ได้มาตรฐานก่อนการบรรจุ โดยแต่ละวันนั้นเขาก็จะผลิตต่อ1วันต่อ1ผลิตภัณฑ์เท่านั้น มาต่อกันที่การบรรจุกันเลย ซึ่งการบรรจุนั้นก็มีการตรวจกันตั้งแต่รับขวดเข้ามา โดยจะตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยมากๆ ดูตั้งแต่ปาดขวดใส่ใจเรื่องคุณภาพวัตถุดิบและนวัตกรรมและหลังจากนั้นก็ตรวจที่ขวดอีกรอบขวดทั้งหมดที่ผ่านมาตรฐานแล้วก็จะถูกฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงถึง 90 องศา พอหลังจากนั้นก็สลัดน้ำออกให้แห้ง แล้วก็ใส่น้ำสมูทตี้ลงไปในขวดนั่นเองจ้าโดยขั้นตอนนี้อุณหภูมิทั้งน้ำผลไม้และขวดก็จะอุณหภูมิไล่เลี่ยกันนะจ๊ะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อและป้องกันไม่ให้ขวดแก้วเจอความร้อนและเย็นอาจจะทำให้ขวดแตกร้าวได้ฝาขวดทุกขวดถูกปิดด้วยแรงดัน แล้วก็มีการตรวจสอบมาตรฐานฝาขวดกันอีกหนึ่งครั้งแต่ละล็อตใน1วันนั้นก็ผลิตได้สูงถึงหลักหมื่นขวดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะต่อไปก็คือการนำเอาขวดสมูทตี้มาเอียงแนบแบบนี้ การใช้เทคโนโลยีขั้นสูง Flash Pasteurize ในการฆ่าเชื้อน้ำผลไม้เพียง 3-4 วินาที โดยไม่ทำลายความสดของผลไม้ จึงคงคุณภาพกลิ่นรสชาติได้ใกล้เคียงคั้นสดก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการลดอุณหภูมินะจ๊ะให้เหลือ 30-35 องศาด้วยสเปรย์น้ำพออุณหภูมิลดลงก็เป่าลมอีกรอบเพื่อไล่น้ำที่ติดอยู่กับขวดสมูทตี้และให้แห้งสนิทก่อนที่จะส่งมาสวมฉลากต่อไปเนี่ยแบบนี้เลย โดยฉลากเนี่ยก็จะมีหน้าหลังเอามาประกบกันแล้วก็สวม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 แบบนี้ อันไหนไม่มีฉลากก็จะโดนดีดออกไปทันทีจ้า จากนั้นก็เข้าสู่การใช้ความร้อนเพื่อหุ้มฉลากให้เข้ากับตัวขวดสมูทตี้นั่นเองจ้าต่อแถวเรียงรายกันมาแบบนี้กับหน้าตาที่คุ้นเคยก็ยังไม่วายมีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพนะจ้าโดยการชั่งน้ำหนักตรวจสอบความหวานค่า pH หรือแม้แต่กระทั่งแรงดันฝาก็ต้องตรวจสอบเช่นกันจ้า พอเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่การแพ็คกันเลยจ้ะแพ็คที่นี่ก็จะเป็นแพ็ค2ขวดนะจ๊ะนี่ไหลตามสายพานพร้อมบรรจุต้องถึงมือผู้บริโภคในการควบคุมอุณหภูมินะจ๊ะจึงไม่แปลกใจเลยที่น้ำผลไม้สมูทตี้ของคิวมินซีนั้นไม่มีส่วนผสมของวัตถุกันเสียอยู่ได้สูงถึง 3 เดือนนะจ๊ะโดยการควบคุมอุณหภูมินั่นเองจ้าน้ำผลไม้สมูทตี้ปั่น 100% ของคิวมินซีนั้นเป็นของ DSB ที่การันตีด้วยรางวัลมากมายเป็นหนึ่งสินค้าในเซเว่นที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากๆ บอกเลยว่าคั้นสดไม่มีการเติมน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น เอาเป็นว่าครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า